ครับ สวัสดีครับ อยู่ในช่อง THEBOM นะครับ วันนี้เรามาพบกับเกม Garena Free Fire นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด 4v4 Rank นะครับ เราจะมาแบก The Truck นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง The Truck ด้วยครับ ตอนนี้ผู้ติดตามประมาณ
4 คน
140,393 คนนะครับ ตอนนี้นะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยครับ
เอาอีกทีดิครับ เอาอีกทีนี่น่าจะไม่เหมือนเดิม
<laughs>
เห็นทีว่าจะไม่เหมือนเดิม
ครับ เรามาลูกแคนผมนะครับนี่ครับ ลูกแคนผม ผมจะแบกนะครับ นี่ผมจะแบก 4v4 นะครับ ไปครับ ไปกันเลยครับ ไม่ได้อัดคลิปลงนานนะครับ 7 เดือนเต็มๆนะครับ 7 เดือน คนที่ Subscribe แล้วก็คิดถึงกันนะครับ คิดถึงผมกลับมาแล้วครับ ตามคำเรียกร้องของพวกคุณ
7 คนเนี่ย
ที่ไป คอมเมนต์ตามเพจต่างๆนะครับ ว่าคิดถึงช่อง THEBOM ผมได้กลับมาแล้วนะครับ
เขาถามหาขนมพอมา
อาจจะมีซาวแท็กนะครับ ซาวแท็กภาษาอีสานเข้ามานิดนึงนะครับ
มีขนมกินไหม สี่ใช่พี่ได้
อะไรคือซีครับอะไรคือซี
แม่ขายเต็มเลย
อาจจะมีซาวแท็กนะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามแปลให้นะครับ
สัตว์
มาครับ เกมแรกครับ มาครับ โทรศัพท์อาจจะช้านะครับ หวังผู้สนับสนุน Apple นะครับ ส่งโทรศัพท์มาให้ผมทดลองใช้นะครับ Apple คืออะไรอ๋อไม่รู้ครับ ผมก็พูดไปงั้นนะครับ
มันต้องหันหน้าเข้ามา หน้ามัน
มาครับ มาครับ มาแล้วครับ
หน้าสองหน้า
อ๋อ
ไปยิ่งวะ
คนใช้สูตรนะครับ เราต้องอ้อมครับ เกมแบบนี้เราต้องอ้อม นั่นครับ เข้าหัว เป็นไงครับ วิ่งหนีเลยครับ วิ่งหนีครับ วิ่งหนีครับ สามเอาให้ตายครับ เอาความชัวร์ครับ ได้แล้วครับ หนึ่งศพครับ
ตัวเรา
วิ่งทำไมทิศโอ้โห เจอรัดนะครับ เจอรัด
เอาหัวเลย
อ๋อ จะไปบวกครับ ไปบวก เดี๋ยวไปบวกคนในแคนก่อนครับ โอ้ ไม่ทันครับ ไม่ทัน เกมนี้เหรอครับ
อันนี้มันยิงทีเดียวอ่ะโดนหัวตกเลย
ผมขอใช้ AK นะครับ เกมนี้ ตังหมดด้วย นี้โอ้โหเจอแรงแดงหมดนะครับ
มันไม่
ผมแรงโกอยู่คนเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับ เกมวัดอยู่ที่ฝีมือครับ ไม่วัดกันที่แรง มาเปิดก่อนครับเปิดก่อนมาเลยครับมาเลย ไปช่วยเพื่อนครับจังหวะนี้ต้องไปช่วยเพื่อนครับ เล่น 4v4 เขาเล่นเป็นทีมนะครับ
ถือว่าเหลือง
วิ่งมาอย่างนี้วิ่งมาก็เสร็จสิครับ พันยาครับพันยาแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง มีลูกซองด้วยครับมีลูกซองด้วย โอ้โหสายฟาร์ม หาไม่เจอเลยเธอไม่มีครับ โอ้โห เจอลาดเต็มๆของ กูเรือนะครับ
เออแต่มันกินได้เว้ย
เราต้องเล่นแบบ ใจเย็นครับ ไม่ต้องรีบตอนนี้นำอยู่ 2-0 นะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เราเป็นผู้เล่นที่สำคัญนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปบวกกับเขานะครับ ให้ลูกน้องในแคน เขาแบกเรานะครับเอ้ยไม่ใช่เราแบกเขาครับ ให้เขาเป็นเกราะให้เรานะครับ สไตล์การเล่นก็เป็นอย่างนี้ครับ พยายามเกาะเพื่อนไปนะครับ 4v4
ตายวะ
มาแล้วครับมาแล้วหนึ่งตัว ไปเลยไปเลย ตัวผู้หญิงครับตัวผู้หญิง
ตาย
ว้าวครับว้าวเป็นหนึ่งตัว
ไม่จะตายไม่ตาย อะไรตายว่ามัน
ไม่มีไอวอลครับจังหวะนี้
ชุบเลยก็เลย
ต้องดูด้วยครับการชุบ แม่ เอา
มึงฆ่าได้ตัวเดียวเอง
นี้ครับต้องทำอย่างนี้ครับ ได้ไอวอลมาครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ อ๋อ เกมสุดท้าย เกมนี้ไม่จำเป็นต้องขึ้นไปข้างบนนะครับเกมนี้เราไม่จำเป็นต้อง รีบบวกรีบอะไร เราอยู่ด้านล่างรอ standby ได้เลยนะครับ เกมนี้ซื้อ ice wall นะครับ ice wall แล้วก็ระเบิด เพื่อวงสุดท้ายนะครับ ฝั่งนู้นได้ยินเสียงครับใช้ลูกซอง มาแล้วครับหนึ่งตัว ถอยหลังมานิดนึงครับถอยหลังมานิดนึง ดาวหนึ่งครับ ฝั่งเราดาว เฮ้ย ต้องไปช่วยนะครับต้องไปช่วย
อู้ ตายครับ
โอ้ย ไม่น่าเลยเกมนี้ครับ
อู้ดูเป็นเลย
ไม่ไหวครับไม่ไหว ความใจร้อนนะครับเกมนี้สอนให้รู้เลย
ทัน
ไม่น่ารีบเลยครับเกมนี้
อ้าวโทรศัพท์พี่อะ
นะครับ
อย่ามาแบกเขาดิ
มาครับเกมนี้ครับ ต้องครบต้องชนะให้ได้นะครับเกมนี้ต้องปิดเกมให้ได้นะครับ
อย่างนี้มันก็อย่างห้องด่วนติด่วนเลย ลำซีซีบ่
แม่น
พยายามเกาะกลุ่มไว้ครับเกมนี้
ของบ่มีเลยของก็บ่มี มีเหี้ยเลย
เพราะเขายังไงเขาก็อยู่ด้านบนบ้าน
ตาย
L ตัวนี้นะครับ โอ้ย ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง โอ้ยยิงเพื่อนโทษทีครับ
เฮ้ย ตายแล้วกู
ตายแล้วครับหนึ่งศพหนึ่งศพผ่านไป
เอาตัวเต็มๆเลย สองตัวไอ้
ทานยาก่อนครับใจเย็นครับ ถอยมาครับถอยมาเพื่อหลบก่อนนะ โอ้เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้วครับ
ตัวนี้ยิ่งคมดี 48แล้ว
ฟังเสียงครับฟังเสียงเท้า ตอนนี้2-3ครับ อะไรก็เป็นไปได้นะครับฟังเสียงเท้า
นี่ปิงมัน
อย่าอยู่เฉยๆนะครับ วงบีบแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ย เรียบร้อยครับ มาครับเกมนี้
บ่ตาย แดงๆ บักส้งแดงอะยิงไม่ตายจริงๆ
ต้องใจเย็นนะครับเกมนี้ต้องใจเย็นครับ มาครับ รอโคฟให้เพื่อนนะครับ รอมุมสูง เขาน่าจะอยู่ฐานของเขา ว่าแล้ว มาแล้วครับหนึ่งตัว มาแล้วครับที่ลงรถครับ ที่ตัวนะครับที่ลงรถ ตรงฐานที่เกิดฝั่งโน้น ตัวผู้หญิง
อยู่โรงรถบ่
ใช่ครับใช่ครับ
เอาเลย
อยู่บ้าน กลางตัวหนึ่งครับด้านบนชั้นสอง นี่ครับ เสร็จเป็นหนึ่งครับ เหลือหนึ่งตัวครับเหลือหนึ่งตัวโถมเลยครับโถมเลยครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับ โถมเลยครับโถมเลยครับจังหวะนี้โอ้โหไปไม่ทัน นี่แหละครับ อย่าลืมติดตามชมคลิป อีกประมาณ 999 คลิปจากช่อง THEBOM กันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคน